เดี๋ยวเราไปเที่ยววัดอื่นกันต่อครับ อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินร่าเริงแจ่มใสกันที่ไซแมนเกสต์เฮาส์ครับ ตื่นขึ้นมาด้วยบรรยากาศเหมือนอยู่บ้านคนเองเลยนะครับ นี่ครับมีเจ้าของเกสต์เฮาส์คุณป้าไซแมนบริการอย่างดี จากนั้นออกไปจิบกาแฟเพื่อไม่ให้กรดมันไหลย้อนที่ Happy Sip Juice Bar และเตรียมตัวออกเดินทางสู่วัดวังในเมืองเล เราเริ่มต้นจากเมืองเลนะครับมุ่งลงสู่ทางใต้ผ่านเส้นทางเชพาเลส rancho School ติกเซ และไปสิ้นสุดที่วัดเฮมิสครับ สำหรับการเดินทางของเราในวันนี้ครับ วันนี้ก็เปลี่ยนคนขับรถนะครับ เป็นคุณลุงพื้นเมืองชาวเลนะครับ ขับกันไปด้วยความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแบบเรื่อยๆครับ วันนี้วันสบายๆ พักผ่อนไปไหว้พระกันครับ ที่หมายแรกของเราในวันนี้ครับ วัดเฮมิสครับ นี้นะครับเราก็อยู่กันที่ทางเข้าวัดเฮมิสนะครับ วัดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองลาดักของเรานะครับสำหรับงานเทศกาลหน้ากากก็จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่เรามาเร็วไปวันหนึ่งวันนี้ก็เลยไม่ค่อยมีคน แล้วก็จะเห็นพระลามะต่างๆ เขากำลังทำความสะอาดพื้นที่เตรียมสถานที่สำหรับเทศกาลอันยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้ที่เราไม่ได้มา ซึ่ง 1 ปีจัด 1 ครั้งยังไงเราก็มาแล้วเดี๋ยวไปเยี่ยมชมกันดีกว่าครับด้านบน ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่กลางลานวัดนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศ เขากำลังขมักเขม้นในการเตรียมงานสำหรับงานใหญ่ในวันพรุ่งนี้นะฮะที่เราไม่ได้มาเสียดายมากๆเลยดูวันผิด แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราดูดีๆ เราจะมีเพื่อนๆเราที่มาผิดวันเหมือนเราเหมือนกันนะที่มานั่งรอเกอร์เพราะฉะนั้นคุณไม่ใช่เป็นคนเดียวที่ว่าพลาดบุญไม่พอสำหรับที่จะดูเทศกาลในวันพรุ่งนี้ครับ วัดเฮมิสเป็นวัดที่สำคัญที่สุดด้านการศึกษาพระพุทธศาสนาในเมืองเล มีเทศกาลระบำหน้ากากเป็นงานบุญใหญ่ประจำปี เมื่อมาถึงเราจะพบกับวัดที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี มีพิพิธภัณฑ์เฮมิส เก็บรวบรวมวัตถุโบราณที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างยิ่ง ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นอุโบสถหรือ main temple นั่นเองครับ สถาปัตยกรรมของวัดเฮมิสก็ได้รับอิทธิพลแทบทุกอย่างมาจากทิเบตเลยนะครับนอกจากนี้ครับยังมีเหล่าลามะมาศึกษาธรรมะมากมาย ซึ่งเรามาก่อนวันงานบุญใหญ่ก็จะพบกับลามะเยอะเป็นพิเศษในวันนี้ครับ
ครับในวัดเฮมิสนะครับไม่มีที่ไหนด้านในที่สามารถถ่ายรูปได้เลยนะครับมีแค่ลานรวมพลด้านนอกแค่นั้นครับกับ main temple แล้วก็วัดนี้ก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงก็จะเยี่ยมชมหมดทุกอย่างนะครับ
เนื่องจากไม่ได้ชมเทศกาลระบำหน้ากากครับ เราก็เลยรีบออกมาเพื่อเดินทางไปจุดหมายต่อไปของเราในวันนี้ครับ นั่นก็คือ
วัด Thiksey นะครับวัดที่สวยที่สุดใจกลางเมืองลาดักครับห่างจากเมืองลาดักแค่ 20 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับสำหรับวัดนี้นะครับก็สร้างมาจากพระราชวังโปตาลาที่ทิเบตนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับว่าจะสวยงามดังที่คำล่ำลือหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆวิวสวยมาก
สำหรับวัด Thiksey ครับ นอกจากจะเป็นวัดที่สวยงามที่สุดของลาดักและมีวิวที่สวยงามแล้ว ภายในวัดยังมีพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งชาวพุทธสายมหายานเชื่อว่าเป็นพระโพธิสัตว์องค์ต่อไปที่จะคอยช่วยเหลือมนุษย์
คือด้านใน monastery ของวัด Thiksey ด้านในก็จะมี 10 วัดย่อยอีกแล้วก็มีพระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปปางเดียวกันเลยกับที่วัด Thiksey ปางนี้ครับ ซึ่งอันนี้ก็คือสูง 14 เมตรสร้างขึ้นตอนที่องค์ทะไลลามะองค์ที่ 14 มาเยี่ยมที่วัดนี้ครับข้อดีคือมีชั้น 2 ให้เราได้แบบชมความสวยงามของพระพุทธรูปท่อนบนแบบชัดๆเดี๋ยวเราไปเที่ยววัดอื่นกันต่อครับ
สำหรับชั้นที่ 2 ด้านขวาของกลุ่มอาคารครับเป็นห้องอันเป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นของ Goddess ทาราจำนวน 21 องค์ อยู่ภายในชั้นที่มีกระจกปิดเอาไว้ครับ ด้วยอายุหลายร้อยปีของวัดนี้ครับจึงมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายทั้งสถาปัตยกรรม และความงามทางศิลปะที่ยังคงหลงเหลือให้ผู้คนเข้ามาศึกษาและชื่นชมอยู่เสมอครับ นอกจากนี้ครับณชั้นบนสุดเป็นที่เก็บคัมภีร์คำสอนโบราณ มีอายุเก่าแก่มากมาย โดยปกติจะให้ผู้ชายเข้าเท่านั้นครับ แต่ในวันนี้ปิดไม่ให้ใครเข้าเลยครับ เราเลยได้ชมวิวสวยๆจากดาดฟ้าวัดแทนครับ
ครับตอนนี้เราก็แวะพักทานมื้อเที่ยงกันนะครับที่ตรงข้ามพระราชวังเชพาเลสนะครับชื่อร้านว่า La Cafe and Restaurant ครับอยู่ตรงข้ามเชพาเลสชั้น 2 เลยนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับวันนี้ก็ไม่ใช่ dry day แล้วเพราะฉะนั้นก็มีเนื้อแล้วเราก็เลยสั่งเป็น butter chicken นะครับเป็นไก่เนยไก่ แล้วก็เป็นสลัด green salad นี่คือ green salad ของที่นี่เนาะแล้วก็เหมือนเดิมครับอาหารที่ขาดไม่ได้โรตีแลนด์แห่งนี้ครับกับโรตีครับ อันเดี๋ยวเราขออนุญาตทานเลยดีกว่าเนาะยังไงถ้าเกิดมาเที่ยวแถวนี้ไม่รู้จะทานที่ไหนก็ผมว่าร้านนี้โอเคเลยบรรยากาศดีดูสิ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทางขึ้นเชพาเลสนะครับ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเที่ยงกันร้าน La Cafe and Restaurant ร้อนมาก ตอนนี้บ่าย 3ดูท้องฟ้าสิครับแนะนำให้เอาเสื้อกัน UV มาด้วยนะ แดดที่นี่ UV แรงมาก ค่า UV Index ทะลุ คนขาวๆก็จะแก้มแดง คนผิวเข้มแบบเราก็จะ ไหม้ไปเลยไหม้ไปเลยไหม้ไปเลย ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางเข้าเชพาเลสนะครับ เป็นพระราชวังที่สร้างในสมัยศตวรรษที่ 17 นะครับ หลังจากที่มีการรุกรานของกษัตริย์โดกราชาวแคชเมียร์ที่เลพาเลสเขาก็ถอยร่นมาทางใต้ประมาณ 13 กิโลเมตร เราก็จะไปดูความงดงามของเชพาเลสที่การสร้างก็จะคล้ายๆกับเลพาเลสแต่เป็นพระราชวังอีกที่หนึ่งครับ ดูกันว่า พระราชวังเชครับเป็นอดีตพระราชวังแห่งเมืองเลที่ผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวมากว่า 500 ปี ของกษัตริย์ผู้เคยยิ่งใหญ่ในอดีต ด้านนอกเป็นทะเลสาบและทุ่งหญ้าไกลสุดลูกหูลูกตา ซึ่งเป็นพระราชวังฤดูร้อนครับ โดยสร้างตามความฝันของบิดาของกษัตริย์นำเกา โดยโปรดเกล้าให้สร้างตามแบบเลพาเลส แต่มีความสลับซับซ้อน เราจึงทำได้เพียงแค่เดินตามป้ายบอกทางเพื่อตรงไปอุโบสถครับ สำหรับด้านในเชพาเลสนะครับก็จะเป็นวัดที่มีพระพุทธรูปอยู่ด้านในค่าเข้า 30 รูปีครับ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูป ปางตอนที่ตรัสรู้นะครับ หรือว่า Enlightenment ด้านในพระอุโบสถครับประดิษฐานพระพุทธรูปทองแดงสูงใหญ่ขนาดตึก 3 ชั้นกันเลยทีเดียวครับ เสร็จจากเชพาเลสครับก็มุ่งหน้าที่ต่อไปครับ นั่นก็คือ Rancho School ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Rancho School นะครับจากภาพยนตร์เรื่อง 3idiots นะครับเป็นภาพยนตร์ที่เสียดสีสังคมการศึกษาในประเทศอินเดียแล้วก็ของโลกเราเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ถ่ายทำเป็นโรงเรียนของพระเอกหลังจากที่พระเอกเรียนจบแล้วก็มาเปิดโรงเรียนอยู่ที่นี่ครับชื่อว่า Rancho School ครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ สรุปรวบรัดตัดตอนนะครับสำหรับ Rancho School นะครับมาถ่ายรูปนะครับ นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรเลยครับ ก็สามารถแวะได้เหมือนผมที่ชอบก็เลยแวะอยากเห็นด้วยตาตัวเอง ตอนนี้สมใจอยากแล้วกลับกันเถอะ คือเราก็สงสัยเว้ยตอนแรกที่ลุงเขามาส่งแล้วลุงก็ทำหน้าแบบ เฮ้เฮ้ทำยิ้มแบบแยงๆอ่ะลงสิ แล้วพอสุดท้ายแกก็มารอหน้าประตูทางออก ไม่ถึง5 นาที อารมณ์แบบ welcome back กูบอกมึงแล้ว โอเค กลับเลยกันนะ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน The Tibetan Kitchen ครับ ร้านอาหารชื่อดัง ร้านอาหาร Tibetan Ladakhi Style ที่มาถึงเมืองเลแล้วต้องมาให้ได้ครับ เป็นหนึ่งใน Top 10 Restaurant ที่ recommend ครับ
สำหรับ The Tibetan Kitchen ครับ อยู่ใกล้ๆกับตลาดเลเมียนมาร์เก็ตเลยครับ สามารถเดินมาได้ภายในเวลา 5-10 นาทีครับ มาถึงปุ๊บครับ ก็รีบจับจองที่นั่ง แล้วก็สั่งอาหารเลยครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมล้างมือด้วยนะครับ
ก็ใช้เวลา 30 นาทีนะครับ ตั้งแต่สั่งอาหารจนได้อาหาร เพราะฉะนั้นร้านนี้ก็จะไม่เหมาะสำหรับใครที่รอนานๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นร้านดัง ร้านนี้ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีมาก ทุกอย่างสะอาดดูน่ากิน
วันนี้ครับเราก็สั่งเป็นทิงโม่นะครับ ก็คือโมโม่ไม่มีไส้ แล้วก็ต่อด้วย chicken โมโม่ครับ เกี๊ยวไก่ของเรา แล้วก็ปิดท้ายด้วยไก่ทันดูรีครับ อาหารอินเดียที่ค่อนข้างได้รับความนิยม และที่ขาดไม่ได้ครับ butter roti หายอยากเลยครับวันนี้ chicken โมโม่อร่อยสุดยอด 10 กิโลเอาไปเลย
ชอบจริงๆนะโมโม่เนี่ย
อร่อยนะ
คือใครชอบกินเกี๊ยวต้องมาร้านนี้นะ สวรรค์ของคนรักเกี๊ยว ครับที่วันก่อนจำได้ไหมฮะที่เราไปแวะที่วัดดิสกิตแล้วซื้อ The Himalaya ช็อกโกแลตปรากฏว่า เฮ้ย อร่อย อร่อยมาก เราก็เลยไป research ต่อ แบรนด์เนี้ยเพิ่งสร้างเมื่อปี 2019 เป็นเหมือนสตาร์ทอัพซึ่งมีจำหน่ายเฉพาะที่เมืองเลเท่านั้น โอเค
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์ ครับก็วันนี้เป็นคืนสุดท้ายที่จะนอนที่เลนะ อยู่ที่นี่เมืองเลมาเนี่ยประมาณ 7 วัน จากวันแรกแบบเกลียดมากอยากเอาตัวออกจากที่นี่ คิดว่าทริปจะจบลงแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าแพ้ความสูง แต่สุดท้ายก็ปรับตัวได้ สุดยอดเจ้าเซล จนวันนี้คืนนี้คืนสุดท้ายก็รู้สึกว่าไม่อยากจากเมืองนี้ก็หลังป้ายเลย I love Leh รักเมืองนี้จริงๆบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งกดเปลี่ยนไปไหนนะครับ ยังมีบทสุดท้ายรอคุณอยู่
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องดีกว่านะ น้องหรือพี่ น่าจะเป็นน้องนะ คือเหมือนคันตา อยากจะเกาไม่รู้จะเกายังไง อะไรเข้าตาไม่รู้ว่าสงสารมากเลย ก็เลย มาถูกับ ไอ้ dark eye ที่แบบไว้เป็นส่องทางเดินไม่เป็นเลน ยังไม่หายคันเลยอ่ะ
สงสารน้องอ่ะ
สงสาร หายคันแล้ว
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ที่พักแห่งใหม่นะครับ ที่นี่ครับชื่อว่า Simon Guest House ครับ Guest House เล็กๆ น่ารักครับของคุณป้าชัยด้าห้องเนี่ยจะมี 3 แบบ แบบธรรมดาแบบ deluxe แล้วก็แบบ balcony แนะนำถ้าจองให้จองแบบ balcony จะได้นอนบ้านหลังเดียวกับเจ้าของบ้านเลย นี่ครับคุณป้าชัยด้าของเรา
Hello.
นี่ครับคุณป้าชัยด้าของเราน่ารักมากๆเลย
Hello.
Thank you.
Welcome.
อยู่ใกล้เลเมนบาซ่านิดเดียวครับ เดินไม่ถึง 5 นาทีจริงๆ เรียกแท็กซี่อะไรก็ง่าย และที่สำคัญนี่ครับ มี living room มีชาต้อนรับ น้ำ refill ไม่อั้น Wi-Fi แรงมาก
นี้เราก็ได้ใบรับรองแพทย์นะครับจาก SNM Hospital นะครับโรงพยาบาลหนึ่งเดียวในเลนะครับ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อสู้กันอย่างยาวนาน ในการที่จะไป trek ที่แคชเมียร์ต้องใช้ใบรับรองแพทย์พร้อมกับ seal ตาประทับของโรงพยาบาลหรือคุณหมอ การันตีว่าคุณเนี่ยแข็งแรงพอที่สามารถ trekking ในระดับความสูงที่ 4,000 เมตรได้ไม่ได้เตรียมมาจากไทยก็สามารถมาทำได้ 10 รูปี โชคดีเจอคุณหมอใจดี แนะนำให้มาเช้าๆ อย่าให้ใครแซงคิวเด็ดขาด Please wait and stay in the line.